ดีค่ะ บ้านนาแนนซี่จ้าจ้า วันนี้น้องถุงเงินจะย้ายบ้านแล้ว น้องถุงเงินกับคุณแม่จะย้ายบ้านไปยโสแล้ว จะไปอยู่กับคุณพ่อใหม่คุณแม่ใหม่ น้องถุงเงิน น้องถุงเงิน ส่วนน้องด่างงามนี่กำลังตั้งท้องได้ 2-3 เดือนนะคะ ไม่รู้ว่าจะท้องจริงหรือเปล่า ดูก่อน น้องด่างงาม น้องดาวกระจาย ตัวใหญ่มาก ส่วนน้องสุพรรษาแล้วก็น้องคำคูณ สุพรรษาพาเพลินนี่ก็ยังอยู่ตรงนี้ สงสัยน้องสุพรรษาจะย้ายคอกไปอยู่ด้านข้างๆ แล้ว โอ้ย เสือกคาคอกกะตายตั๊วเนาะ ห่ามึงเอ้ย สุพรรษามึงเบิ่ง หาหม่องออกได้อยู่บ่บัดนี้ อ้าว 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 ตาย ตาย บ่ฮู้ บ่ฮู้หยังแล้ว อ๋อ น้องสุพรรษากับน้องคำคูณกับคุณแม่คำคูณ สุพรรษาหนูจะได้ย้ายคอกนะ คนดี อ่ะ ทำไมต้องชน ชนหยัง ชนแม่หยัง เป็นหยังนิสัยชน ไม่ดี ไม่ดี แม่ตีเอานะ เบิ่งหูเพิ่น สุพรรษานี่ก็ 8 เดือน แม่ก็สิ 8 เดือนยังบ่ขึ้นอยู่ โว้ย เด็กหญิงคำคูณเอ้ย สุพรรษาอย่าหาเรื่องชนแม่หลาย กับท้าวบุญหลาย บุญหลายก็นอนอยู่พุ้นน่ะ สุรสอย่าไป โอ้ย สุพรรษาเหยียบคอซะนะ มาพี่ โอ้ย ไปเรื่อยๆ ละบาดนี้ สุรส อุ้ย บักอันนี้มาดื้อแท้ ชูรส สุพรรษาสิเหยียบหัว โอ้ย ตาย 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 บักอันนี้ เอานั่งเสย สุรสเอ้ย สุพรรษาสิเหยียบออกมา โอ้ย แม่มันมาหาหม่องขี้ <laughs> โอ้ย บักหมาเอ้ย มาขี้ก็มาขี้จำพวกงัว สลาดแท้มึง ตุง บักสุรส สร้างจักความแท้ มาบัดนี้ออกมา โอ้ย ออกมา อยู่ไสล่ะ สุรสมาแม่ โอ้ย ไปยืนพอวอยังอยู่หั่นบัดนี้ ออกมา ออกมา เอ้ย สุพรรษาสิเหยียบหัว โอ้ย มึงนี่ ล้างก้นสักหน่อยแล้วอะ ไปอึ อ่ะ เข้าไปอยู่ในกะละมังบัดนี้ <laughs> โอ้ย ความขี้ดื้อของมันบางที ไปหาแต่หม่องเย็นๆ นอน เอาโอ้ย นอน ความขี้ดื้อของมันนะ ชูรส โอ้ย ไปนอนมุดขี้ดินหม่องเย็นๆ นะพี่น้อง เอางุ้มไว้อยู่ในหั้นละ เปิดมานึกว่าเจออะไร ดูสิ เปิดมาแล้วเจอผงชูรส บักหมาเอ้ย ผู้หน้าบุญหูกะหน้าบูดผู้วูอยู่ทางหลังพุ้น กับคุณแม่ โอ้ย มาจ่อยแท้เด้จ้า คุณมารวย คุณมารวยกับคุณบุญหู คุณบุญหูนอนอยู่เฮ็ดคูรูอยู่พุ้น แต่ออกไงละออกคอกบ่ได้ติล่ะ <laughs> นี่ไงน้องบุญหลาย โอ้ย บุญหลายนอนหลับเสิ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 บอยู่ โอ้ย บุญหลาย บุญหลายหลับ โอ้ย เบิ่งติแม่ แม่เข้ากะฮัดหูอยู่ สุรส สุรส แม่ตีหัวซะเนาะ หนูมาแล่นเล่นหยังนำหมู่นี่ ออกมา โอ้ย นอนเสย มันบ่แม่นหม่องนอน มันสกปรก ออกมา มาเร็วๆ มานี่มา มา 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 มาเร็วๆ มาเร็วๆ โอ้ย มา บักหมาเอ้ย มาคือหมาแท้บัดนี้ สุรส มาคือหมาแท้ลูก เดี๋ยวนี้บ่ โซ่เอา บ่ แล้วมาดูแท้ แดดสิตาย เอื้อนพุ้นละ สุพรรษาย่างมาหยังจังสี่ ไปกินหญ้าไป อ้วนขึ้นเด้สุพรรษาตั้งแต่บ่นั่น บ่ได้ย่างนั่น แม่ลูก คู่แม่ลูกดูโอ เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวสีแดงเป็นราคาที่เขาเป็นราคาบ่ได้นะ ต้องเลี้ยงงัวพันธุ์กึ่งลาดกึ่งผสมแนวนี่แหละ น้องเอ้ย จังสิได้เลี้ยง จังรู้ สมันก็บ่ขึ้นจักเทื่อ ไม่เป็นสัดสักที อันนี้ก็ยังไม่เป็นสัด แต่ว่าอีด่างงามขึ้นแล้ว เป็นสัด 22 กุมภา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา 3 เดือนแล้ว กุมภา มีนา เมษา พฤษภา 3 เดือนแล้วนี่ 3 เดือนสามารถซาวท้องได้ แม่สิเอาอันหมอมาซาวท้องอีหล่าอยู่ เบิ่งแม่ เบิ่งความเคลื่อนไหวท้องอีหล่าดูล่ะ งึกดักงึกดัก อีหล่าลูกตัวแม่เด้อ สวงเต็มเบิดละพุ้นน่ะ อีหล่าลูกตัวแม่เด้อ ด่างงามเด้อ ได้ลูกตัวแม่เด้อ อีหล่าเด้อ น้องดาวกระจาย พุ้นหน้าออกมาปอนสงอสะแงเบิดบัดนี้ น้องดาวกระจาย ช่วงนี้งัวบ่ได้ออกคอกนะคะ เพราะว่างัวนั่นต้องอยู่ในคอก ออกไปบ่ได้นะคะ ช่วงนี้ช่วงดำนา ช่วงหว่านข้าวนะคะ ไปฟ้าข้าวก็เลยต้องขังคอกไว้แบบนี้ เอาเฟืองแล้วก็เอาน้ำให้กินนะคะ น่าบุญหลายก็นอนเฮ็ดผู้วูอยู่ อันนี้น้องด่างงาม อันนี้แม่น้องถุงเงิน อันนั้นน้องคำคูณ น้องสุพรรษา แล้วก็น้องบุญหลาย น้องบุญหู น้องมารวย แล้วก็อีมุมอยู่พุ้นนะคะ ทำไมยืนชมอะไรกันนานจัง วัวดาวกระจายตัวนี้น่าสนใจมากนะ สวย สวยมาก เดี๋ยวได้เอาไปประกวดเลยนะเนี่ย ทั้งสูงทั้งใหญ่ เนี่ย ท้อง ขอแค่แบบว่าท้องได้ 2 เดือน 3 เดือน ก็ยังว่าดีนะคะ จั่งว่าอยากให้หมอมาอัลตราซาวด์เบิ่ง เพราะว่ามันขึ้นสองเทื่อแล้ว ขึ้นเทื่อแรกบ่ติด ขึ้นอีก แต่ว่าตอนขึ้นอีกนี่ผ่านไป 3 เดือนนะคะ ปกติ 20 วันมันก็จะเป็นสัดเหมือนจะขึ้นอีกนะคะ แต่ปะตาที่นี่มันบ่เป็นสัดนะคะ แสดงว่ามันติดนะ ครบ 3 เดือนสิเอาหมอมาซาวด์ ตอนนี้ยัง 2 เดือนอ่อนๆ 2 เดือนกว่าๆ ยังบ่ถึง 3 เดือนเนาะ อันนี้แม่น้องถุงเงิน อีหล่า อีหล่าสิได้ไปเล่นยโสอีกเด้อลูก ไปฮอดละขึ้นซะแล้วเนาะ ไปฮอดละขึ้นก็สิหาแนวมาสมเดี๋ยวได้นี่ หันใจแห้งแท้ ถุงเงินนอนอยู่นี่นะคะพี่น้อง บ่ไปไสนี่ เพิ่นฮ้อนนี่ ถุงเงิน หันหน้ามาหาแม่นี่ ถุงเงิน ถุงเงิน โอ้ย ถุงเงินกับน้องสุพรรณ โอ้ เห็นถือเครื่องตัดหญ้า ได้ยินเสียงเลยเครื่องตัดหญ้ายังกับซองหน้าปะวอปะวอฮ้องอยู่โอกโอกใส่พุ้นน่ะ นั่น เห็นเครื่องตัดหญ้าพุ้นค่ะ กำลังสิตัดหญ้าให้ ฮ้องใส่แล้วพุ้นน่ะ จักปานหยังเนาะ โอ้ย อีหล่าเห็นเลยเครื่องตัดหญ้าบ่ ด่างงามเห็นเลยเครื่องตัดหญ้าฮ้องใส่ อ้าว คำคูณ บ่มีแฮงฮ้องบ่อีหล่า จ่อยหลาย ฮ้องฮวน ฮ้องฮวนเบิดแล้ว ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าฮ้องฮวนเบิดแล้ว เออ ดังงาม ได้ยินเครื่องตัดหญ้าฮ้องฮวนอยู่ว่าซั่นบัดนี้ โอ้ย มาจ่อยแท้แม่บักทุ เฮ็ดโกกโกกอยู่บัดนี้ คันกินได้อันกากน้ำตาลก็นั่นก็บ่เป็นหยัง ให้หัวอาหารได้กินบำรุงคราวเดียว ตอนนี้ลูกยังกินนมก็เซาก็ยังจ่อยอยู่เนาะค่ะ สุพรรษามันยังอันนั้นอ้วนแน่ขึ้นมาแน่แล้ว ได้ยินเสียงเลื่อยเครื่องตัดหญ้าฮ้องโอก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  เดี๋ยวจักหน่อยจั่งกินหญ้าเด้อ พ่อจะตัดหญ้าอยู่แป๊บๆ พุ้นนะ ฮ้องใส่โอกโอก โอ้ย ลุกขึ้นสนั่นปั่นปืดบัดนี้ จักหน่อยจั่งกินหญ้า ม่วนอยู่บัดนี้